กวาดบ้าน
อ้าว จะไปช้อปปิ้งที่ไหนอะเต๋า
กลับบ้าน
กลับบ้าน แล้วจะกลับมาโรงเรียนกี่โมงอะ
ไม่กลับแล้วครับ
ทำไมอะ
คือผมต้องไปช่วยคุณพ่อขายของที่บ้านครับ
แล้ว ทำไมเต๋าไม่เรียนให้จบซะก่อนนะแล้วค่อยไป
คือที่บ้านไม่มีตังค์ส่งให้เรียนต่อครับ ผมว่าจะไปลาครูพอดีเลยครับ ขอกราบขอบคุณคุณครูมากๆนะครับ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา
เออ ไหนๆถ้าจะไปแล้วนะ เต๋าน่าจะไปลาเพื่อนก่อนนะ ตอนนี้คงอยู่ในห้องซ้อมกันนะ
ครับ
โชคดีเว้ย
เอาว่าไงทุกคนท่าทางเหนื่อยมากนะเนี่ย พี่นวดให้ปะ นวดปะเอาเก้าอี้มานั่งลงเก้าอี้นั่งลงมา มาอย่าแหลมนั่งเลย เปรมมานั่งเลยมาจอยมา จอยก่อนแล้วกัน คอแข็งใช่ ท่าทางจะเครียดนะดูนะ
กินไม่เป็นนะ
พักตรงนี้ ดีกว่า หยุดและพักให้คลาย หายเหนื่ สายลมไว้ โชยเอื่อย เหนื่อยให้คลายได้แรงกลับคืนเหมือนเดิม เพราะทางนั้น ไกล และไม่รู้ต้องเดินอีกไกล เท่า ไหร่ มีเรื่องราว มากมาย ที่ยังคอยให้เราเข้าไป พบเจอ ที่ตรงนี้ นั้นมีต้นไม้ มีร่มเงาให้นอนสบาย พักผ่อน ลมไม่แรง แสงแดดไม่ร้อน มีฟ้าไว้นอนและรักแท้จริงใจ พักตรงนี้ ดีกว่า เหนื่อยมานานกับความสับสน นอนเถอะนอน ให้สบาย ตื่นขึ้นมาแล้วเดินต่อไป ตามทาง ที่ตรงนี้ นั้นมีต้นไม้ มีร่มเงาให้นอนสบาย พักผ่อน ลมไม่แรง แสงแดดไม่ร้อน มีฟ้าเอาไว้นอนและรักแท้จริงใจ พักตรงนี้ ดีกว่า เหนื่อยมันนานกับความสับสน วาย นอนเถอะนอน ให้สบาย ตื่นขึ้นมาแล้วเดินต่อไป ตามทาง ตื่นขึ้นมาแล้วแรงกลับคืน ยืนแล้วเดินต่อไป ตามทาง